ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ ท่านกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานเปิดกิจกรรม ยี่สิบ ธันวากลับบ้านใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นอย่างสุจริตโปร่งใสในวันนี้ การเลือกตั้งท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ถือว่าเป็นการเลือกตั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ เพื่อหาบุคคลเข้าไปพัฒนาและแก้ไขปัญหาของประชาชนครอบคลุมทั้งจังหวัด ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดใหญ่มีราษฎรจำนวนมาก ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงต้องทราบปัญหาของจังหวัด มีนโยบายและแนวทางในการแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งแนวทางในการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ที่ชัดเจน ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดในกระบวนการเลือกตั้ง คือผู้สมัครรับเลือกตั้งต้องไม่ซื้อสิทธิ์ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องไม่ขายเสียง ใช้สิทธิ์อย่างอิสระ รู้เท่าทันการเมือง ไม่ถูกครอบงำ ส่งผลให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ในโอกาสที่รถประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง จะได้ออกเดินทางเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วทั้งจังหวัดในวันนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ยี่สิบ ธันวากลับบ้านใช้สิทธิ์ เลือกตั้งท้องถิ่นอย่างสุจริตโปร่งใส จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ ได้แสดงพลังบริสุทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยพร้อมเพรียงกัน ขอขอบคุณจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่จะได้ร่วมมือกันทำให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ สุจริตเที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม ยี่สิบ ธันวา กลับบ้านใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น อย่างสุจริตโปร่งใส ณ บัดนี้
ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงท่านที่อยู่ด้านบนเวทีด้วยการทำพิธีเปิดรถขบวนนะครับและลำดับนี้จะได้เรียนเชิญร่วมบันทึกภาพขอเรียนเชิญท่าน